กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนุก็ได้มาค้ามาขายอีกคือเก่าครับพี่น้อง ได้มาพบพ้อพี่น้องคนไทยเฮา ผู้ไปผู้มาครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นพี่น้องทางใดเห็นก็ทักทายหากันเด้อครับเด้อ ทักทายหาบ่าวนุได้ครับผม พี่น้องอยู่ทางนั้นทางนี้ บ่าวนุได้ไปเห็นไปพบไปพ้อมาครับผม มื้อนี้ก็หลากหลายนะ พอสมควรครับผม ก็คอยติดตามยาวๆกันไปครับพี่น้อง เบิ่งครับผม นี่แหละครับผม กับข้าวกับน้ำเฮาก็หลากหลายคือเก่า เนื้อลาบสวยๆงามๆ น่องงัวก็มีครับผม เนื้อเศษ ครับผม กับข้าวกับน้ำหลากหลายครับ ไอ้หนุ่มก็มาพ้อหน้ากัน เห็นหน้ากันก็ปรึกษากันครับผม ปรึกษากันเรื่องการเรื่องงานไป หาแนวอยากแนวกิน นี่แหละครับผม พบพ้อกัน พบพ้อกันครับผม โจ้เบียร์กำกันคนละป๋องสองป๋องครับพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศพี่น้องคึกคื้นกัน น้องเมียเด้อ น้องเมียเด้อ น้องเมียครับพี่น้อง น้องเมีย ได้ยินเสียงน้องเมีย น้องเมียแล้วว่าซั่น ว่ากันงวกปั๊บโลด ว่ากันได้ยินเสียงน้องเมียแล้วงวกปั๊บโลดวันนี้ พลพลนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ พลพลนี่ พร้อมที่จะเป็นสู้ทางใจได้ตลอดเด้อ เหลียวเบิ่งนี่ เพื่อน <laughs> นี่ครับผม เอาแก้ครับผม หยอกกวนนกทีมงานลูกน้องไปครับผม ค้ามาขาย ปรึกษากัน ผู้ใดว่ามีหยังฝากฮอดพี่ฮอดน้องบ้านเฮาบ่
ขึ้นฮอดบ้านนี่ก็แหละ
ขึ้นฮอดบ้านเฮามาจะโดนปานใดแล้วน้อง
ผม 4 ปี 5
โอ้ ปานนั้นแหละ มันบ่ได้ขึ้นฮอดแล้วปานนั้น มัน
5 ปีแล้วมานี่
ดีละละ ดีละละ นี่ ฝากแล้ว ฝากฮอดพี่ฮอดน้องเฮาดู ทางน้องทีมงานในทางหนองบัวลำภูครับพี่น้อง มาอยู่เกาหลีก็ 4 ปี 5 ปีครับผม ตัวอย่าไปขึ้นง้อ ด้ามซ้ำนั่นน่ะ อย่าไปขึ้นง้อ ด้าม 4-5 ปีนั่นน่ะ ตัวงวกเบิ่งอ้ายนี่ ยินบ่ ตัวงวกเบิ่งอ้ายนี่ยังบ่พอ ตัวงวกเบิ่งปลาเล่ทั้งบุญพร้อม งวกเบิ่งสองคนนี่เป็นตัวอย่างก่อน โตนั้น 4 ปี 5 ปีเนี่ย โตมันแค่ขั้นแรก <laughs> ผู้ที่ทะลุ 20 ก็มีแล้ว <laughs> มันแค่ก้าวขั้นบันไดนั่น 4-5 ปีนั่นนะ ขนาดสาวใหญ่พญาเม็งรายนี่ก็ก้าวขั้นแรกคือกันนี่ 4-5 ปีนี่ <laughs> ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆหาไปเฮา เอาไว้ยามมีอยากมีกินยามบ่มีมันสิยากเด้
เดี๋ยววันเสาร์กูว่างกูปิดประตูโรงงานเลยบอกเลยไอ้หมูไอ้
<laughs>
โรงงานนี่นะ
ต้องเข้าออกเป็นเวลาบ่ปะ
ไปอะไรเลยวันเสาร์กูลงแก
น้ำตาลทราย นี่ครับผม หาอยากหากินเด้อบ่เห็นอีหยังก็ถาม
ไอ้ห่าตัวแสบนี่
เอาน้อยเอาใหญ่
เอาเนี่ยนี่ละไปอยู่ใน
มีน้อยมีใหญ่ อันนี้ใหญ่ อันนี้น้อย
คนหน่อยก็ได้
อืม
ครับ
เงียนกินแรงสัน
เอาบ่วันนี้ได้ไปสิไปจู้แม่
อืม
บ่เอาคืออ้อมกินน้ำมัน
น้องเมียโอ้น้องงัว
เออเอาแล้วดิ
จัดตัวพระอีเลิศก็มีเด้อพากันจัดตัว
เอออ้อมกันกระจุไปน้ำตี
อันหนึงต้มจุ อันหนึงซอยจุ อันหนึง อ้อมไปซั่นตัว มันก็ยังเข้าตำราไปโบกเข่งๆเนาะ อย่าให้ขาดคือดีกรี อย่าเสี่ยงชีวิตลงไปมันไกล
อยากกินเก่าไหม
ผู้มีประสบการณ์แล้วหั่น เสียสมๆหั่น แกมันทิ่มแข้ว <laughs> บอกว่าอย่าเอาชีวิตลงไปเสี่ยง แต่ย่างซื่อๆก็ยังเซแล้วหิมะบัดนี้นี่ <laughs> เอาเป็นชุดไปท่าน บ่ชุดก็แยกก็ได้ ตะไคร้แยก ข่าแยกก็มี ตะไคร้แยก ข่าแยกก็มีขาย ใบมะกรูดแยกก็มี เอาแบบใหญ่ๆไปเลย มันค่อยอลังการ คันจะไปเฮ็ดกินชั่วครู่ชั่วคราว เอาเป็นชุด คันเอากินระยะยาว เอาเป็นแบบยกแพ็คเลย
อยู่ไสล่ะ สามารถตะไคร้แยก
หาเบิ่ง หาเบิ่ง ปูน หาเบิ่ง เออ ผู้นี้ตะกร้าทางหลังพลพลหรือเปล่า ทางหลังพลพลพุ้น ตะไคร้แยก ข่าแยก
เอาให้ เออ ใส่
หาเบิ่ง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ห่างลูกห่างเมียจังซี่แหละ เฮ็ดกินเป็นเป็น <laughs> ว่ากันห่างลูกห่างเมีย เฮ็ดกินเป็นเป็น บ่แม่นธรรมดาเด้
ผมบ่ได้ห่างลูกห่างเมียเด้ ผมโสดเด้
โอ้ โสดดีนั่นน่ะ โอ้
ตัวอีหลีดิ เมียเป็นหยัง เมียเป็นหยัง เมียเป็นหยัง
มีก็มีตัวเนาะ
ตายเมื่อวาน
เมียเป็นหยัง เอ๊ะ เมียเป็นหยัง กี้มันโทรมายังบอกว่ามีเมีย
โทรมาวันนึงพี่สาว
พากันเฮ็ดงานน่ะ ใส่กรรมใส่เวรบ่ทันได้เบิดง่ายดอก เหลียวเบิ่งอยู่นี่
ว่าก็ว่าแต่ไอ้พวกนี้นี่ พอเบิ่งงานเลย ไอ้ผัวเมียนั่น
อันนั้นประเภทปลาแลนั่น เฮ็ดงานบ่ได้เก็บเงินนั่น เงินบ่ได้จับหั่น
<laughs>
เออ ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวทั้งบ้านยึดอย่างเดียว อีป้อ ป้า ป้า ป้าไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะ พูดแล้ว เออ ป้าไม่ต้องใช้ตังค์เลย ห้ามกินเหล้าเลย พูดแล้ว
มันอยู่พันไปได้ชื่อของไอ้หมู
อืม
เอาละ
อันนี้มันยังว่าเป็นสามสี่กระเป๋า
อ่ะ
หมูแสดง
คิดจังหวะกันไหม
สั่งดิซิตี้
สั่งแล้วมันไม่
<laughs> เป็นแลนออกกำลังกายมาแต่เป็นเวียนผู้นี้นะ
โอ้ไม่แวะหามาบอกอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวรถไฟก่อน
ฮะ ปลาหมึกไงบ่หมึกกระดองไงเบิดมื้อนี่ หมึกกระดองไงเบิดยังหมึกกล้วยยังหมึกกล้วยยังจักแพ็กกันเบิ่งดูหั่นหมึกกล้วยอยู่ฝั่งทางปูพี่ หมึกกล้วย อันนั้นเป็นหมึกกระดองน้อยกะแต่ว่าก็พอดีละกระดองไงเบิดมื้อนี่
ใส่หนุ่มยังของโต
หมึกกล้วยเหลือกี่แพ็คไม่รู้นั่น นกกระทาก็มีเด้อปูสดก็มีเด้อปูสดเด้อกองเหลืองๆหั่นเดี๋ยวสิคิดว่าปูนต้มเด้ปูสด
บ่มีติ
นุ่มหมูไปยัง
เรื่องจริง แน่นติ๊กพุ่นละน้อง
นี่ไปยังไง
เออใส่มา
อันนั้นตูด
ไปเอาไปหัวไปเลย
เครื่องในหมูก็มีได้ยกพวง หัวใจหลอดลมปอดตับใครอยากจะได้ยกพวงก็มีนะจ๊ะ
จับหัว
อืม
เนื้อเสียดไม่รู้นี่
มีนี่เด้แม่นทั้งนั้นแหละเนื้อเสียดล้วนๆครับผมมักกักถุงจัดไป เก็บไว้ทำมักกักออม เนี่ยงัว เนื้อลาบอยู่ทั้งปุด เอาไปถ้าออมจะมักเฮ็ดเนื้ออยากเนื้อกินไป
กันไม่ใช่หรอก เนื้อลาบบ่น่ามีนี่
อยู่ในนี่เนี่ยผมอิจฉาผู้เดียวมีเมียฮักเมียหอมผู้เดียวนี่แหละน้อยๆแข็งๆนี่เสน่ห์ เมียฮักเมียหอมขนาดนี้
เนี่ยให้เป็นเดือนแล้ว
<laughs> บอก ไปทำผิดเสร็จแล้วเพิ่น บอกแล้วโอกาสน่ะมันมีบ่อย
เมียบ่ปากน้ำเนาะ
<laughs>
มื้อนี้บายบายก็เลยแบบมีอะไรอาจารย์มันดักมา
กินมาถึงเป็นยังสั่นละ
เงินแล้ว
หมดอ่อนยังสั่นละ
ไอ้นั่นเลยว่าฝากข้อความให้ คนข้างบ้านไปบอก ให้เขารับแน่
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด แต่ละมื้อนี่ต้องกินอิ่มนอนหลับ ทำงานให้มีกำลังมันซั่นบ่มีแฮงหาเงินให้เขาใช้เด้อีหยังก็ได้
ยังว่า มันติดนี่ล่ะ
<laughs> มีแต่กรรมแต่เวรพากัน
ตายไปเลยเนี่ย
บ่เบิดง่ายดอกเฮา
ติดหนี้เมียนี่ล่ะ
โอ้หาลอตเตอรี่ยังบ่ทันพอยังบ่ได้ตรวจลอตเตอรี่อยู่
เอา หาบ่ สรุปแล้ว
ออกมันมีออกเจ็ดกัน
สรุป
07ก็บ่ออก
เอาบินแล้วมา
สรุปเราได้ซื้อบ่ว่าหั่น
รับป๋าเนี่ยมือแล้วมาให้
เอายังอยู่บ่
เอาสั่นเจ้าเงินไปหูสิเซ็ตเอา
บินทิ้งแล้ว
บินเลยที่เลย
เอาทิ้งแล้ว
เอาสักพี่นายงั้นก็ลบออกลบราคาจ่ายแก้จ่าย
บิน180,000
ลบบินไอ้อันสำ ลบบินสำราญออกเออโอเค
ลืมเลยครับเอาอันนั้นนะ
สำราญเอาบินทีมแล้วเด้อเพิ่นจ่ายแล้วทั้งนี้
บินเอาทิ้งเรา
เออเออเออครับผม หาเบิ่ง
ใส่ติ้
ซ่องซ่อง
เออ
ไปเอามาเดี๋ยวนี้ซ่อง
โอ้ยบ่ถามจะเทือนไม่ค่าก็ได้
เอาเงินใส่ซ่องให้ได้อาทิตย์ก่อน
เออซองบุญเด้อเริ่มทยอยเก็บแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ป๋านี่เด้ได้ซองบุญนำไปนี่
ยัง
เอาแม่
ไอ้หมูนี่หมด มาฮะมันบีบเอาเลยล่ะเบาเลยเบียร์ไล่
<laughs> ซองบุญครับผมเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลกินทานไปนำกันพี่น้อง เฮ็ดบุญศีลกินทานไปนำกันเนาะ จะมีโชคมีลาภได้48 ล้านคือเพิ่น ไม่รู้จะเอาตังค์ไปไว้ไหนเนาะป่าเนาะ48 ล้านเนาะ เขาเอาไปตั้งโชว์โอ้กองเบ้อเร่อเธอเลย
มันเฮ็ดเอานานั่นเฮ็ดบุญเดี๋ยวนี้ทั้ง <laughs> เข้ากรรมการมันขอร้องเลย
เขาเฮ็ดค้าเฮ็ดขายเนาะเขาดึงลูกค้าเนาะ เห็นบรรยากาศทำนี่ก็ยังหนาวอยู่เด้นี่10โอ้ช่วงนี้ประมาณสัก9 องศานี่7 องศา9 องศาครับผมช่วงนี้บรรยากาศครับผม มา
สาธุนำเขา
เออสาธุบุญเอาน้ำเทียได้โชคได้ลาภ สาธุเออ สาธุเด้อขอให้พ่อแต่ของใหญ่ๆเด้อ
ย้อนกลับไปหาร้อยเท่าพันเท่าจ้า
ขอให้พ่อแต่ของใหญ่
ขอให้แต่อยู่ดีมีแห้งพอแล้วล่ะ
ๆโอ้ เอาเลียไล่กันเอาครับผมเลียไล่ใส่ทำบุญนำกันครับผม สารทุกข์สุขดิบให้สุขภาพแข็งแรงครับพี่น้อง คนเคยว่าฮักแพงกันเฮ็ดผิดทีเดียวเขาก็ด่าแล้วด่าอีกครับพี่น้อง <laughs> คนเคยฮักเคยแพงกัน ที่รักที่รักหมดแล้ว
เนี่ยนะที่เอาเนี่ย
เออ
ยามพิษมาเนี่ย
เออ
เว้านำคนนี้
เออยามเฮ็ดผิดมานี่เรียบร้อยเลย นี่แหละเขาว่า ความฮักมันเหียถิ่มใส
เกี่ยวอะไรนะ ตั้งไปก่อน
เออเอาไปคัก
หมดเลยยังคิดว่าตั้ง
นี่แหละครับผมโรงงานทางนี้ครับ ผมมีแต่ไอ้หนุ่ม มีแต่ไอ้หนุ่มล้วนๆครับพี่น้องขวดน้อยขวดใหญ่ บอก นี่แหละครับผมหนูพุกกับมีเฮากับมีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
เขาสอบนึง
ข้าวเหนียว
เจ้าตัว
ข้าวเจ้าหนึ่งกระสอบจ้า มีหนูพุกครับพี่น้องผู้ใดก็ได้เอาไปยากไปกิน กับ ข้าวสวยหนึ่งกระสอบข้าวสวย
อันนี้ยังไม่เคยเสร็จ
เครื่องยังให้มันครบเด้อกระเทียมมีไปกระเทียมมัน
มีแล้ว
ไปอ้อมหนู ขมๆเนาะจักหน่อยนี่พักใส่ขมที่เขา
ไม่มีนี่เหรอ
นะ
ไม่มีเครื่องดื่มเครื่องอะไรเหรอ
เอ้าดีกีเด้
มันนี่งดมันนี่งด
สิเสี่ยงชีวิตลงไปติ
มันนี่งดดีกี่พอแล้ว
มันไกลเติบอยู่ดิ
หลายแล้ว
เอา อย่าลืมเอาข้าวให้น้องนะจ๊ะ ข้าวสวยข้าวสวย ข้าวสวยหนึ่งกระสอบจ้ะ
สำราญนะ
ข้าวสวยหนึ่งกระสอบ วุฒหรือพุทธก็ วุฒเนาะอ๋อดีแล้วล่ะ
ไอ้บ้านไหนครับนะครับ
ไอ้อะอยู่ทางพุ่นน่ะทางกุดกระสูบเกาก่อยบ่
อยู่บ้านกูกระสูบครับ
หรือบ่เอออยู่บ้านกุสูนน่ะ อยู่บ้านคุ้มน้อย
กุดกระสูหมู่หลายกัน
อ๋อ
เรียนวิไล
โอเรียนวิไลอะนะ นี่เลย
เรียนลูกพี่ซื้อชื่อ
ครับผม กินไปครับพี่น้องเฮา บำรุงไป นี่แหละครับผมไอ้หนมห่างบ้านห่างเมือง ทีมงานหนองบัวลำพูครับพี่น้อง ห่างบ้านห่างเมืองมา4-5 ปีแล้ว
กินเหล้าหรือกินอะไร
ตัวได้เห็นก็ทักทายหากันได้ครับผม อันนี้กับผู้หนึงครับผมเสียสีสมๆนี่ลูกกำพร้ากำพร้อย
บ่โสดพร้อม
บ่าวโสดมาเกาหลีโดนเมียกันเลย
ปะทิม
ปะทิม <laughs> ตะเลียโตนครับพี่น้องมาเกาหลีโดนไรกับบ่ไหวดิชีวิตนี่ก็ได้
ปะทิม
เป็นชีวิตที่น่า
ผู้ใดคือไปยกไปเบิดแน่
เป็นชีวิตที่น่าโหดร้ายเหลือเกินนี่ หาเงินซุมือซุมือหาเงินซุมือซุมือใส่เงินเดือนหนึ่งบ่พอ3,000นี่ นอกนั้นส่งให้เขาเบิด
ส่งบาคลา
เอาไปเอามาเขากับปลาทิมพี่น้องชีวิตแต่น่าสงสาร ปลาก็บ่แม่นปลาผู้เดียวครับพี่น้อง ทิมบักหำหน่อยไว้น้ำนี่แล้ว
เทมึงแล้ว
ผมยกเมื่อกี้นี่
มาได้เทให้มึงเปลี่ยนอะไรแล้วขอเทกันเนี่ย
ผมยกเมื่อกี้นี่
คนใหญ่ได้เทให้
เอ้ยคุณ
สมองจะอ้วนแล้ววัดคัดสิเว้าน้ำ
เฮ้ย
กวนผู้นั้นกวนผู้นี้ นังติ๊กมึงอยู่ไสมึงเอาให้กูเด้อวันเสาร์กูไปนั่งยิง
เสื้อไว้เสื้อ
เยอะ
อ๋อที่อยู่ในห้องอ่ะกูจะเอาไปนั่งยิงหน้าประตูเราวันเสาร์
กูจะเอาเข้ามากูจะให้พี่เนี่ย เทเรากินบะจ่าให้เท ให้พี่บอก
มันก็ลงขวบเก่าอีกแล้ว งานเนี่ย เบิดปี
นี่แหละพี่น้อง มันก็เป็นยำมวนจังหนึงได้มี เฮ็ดงานอยู่ใกล้กันก็ย่างหากันซุ่มนุ่มกัน ปรึกษากันกินเหล้าม่วนเฮฮากันส่ำนี้ก็มีความสุขพี่น้อง มาต่างบ้านต่างเมียงมาเห็นหน้ากัน คนไทยน้ำกันฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ
บอกว่าให้เลยได้ห่าวนี่มัน
1,700 1,800แล้วตอนนี้
ฮักกันแพงกันครับพี่น้องหอบกันไป คิดเมนูซอยกัน หอบไปซอยกันเฮา ตอนนี้ก็เวลาก็สิประมาณสัก ตอนนี้ก็สิดึกละ
ที่เขามาติดตามเยอะแบบว่า
ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วครับผม บ่าวนุไลฟ์วันที่ 17ไลฟ์วันที่ 17 เดือนมีนาคมครับผม
เข้าไปร่วมไลฟ์กับเขาอะ
นี่บรรยากาศก็มืดค่ำได้พอสมควรละ ทุ่มครึ่งละ
เช้า
กำลังยก กำลังยกครับผม
ติดตามอยู่เช้านะ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ค่อยมาอุดหนุนกันครับผม ไปเฮ็ดแนวกินครับผม มันดึกแล้วเด้อ ครับ สวัสดีครับ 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 พากันไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินกัน
ต้องพูดอะไร
อ๋อ